สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ วันนี้ก็จะมา พาชมผลงานพุทธศิลป์นะครับ ของอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ก็เป็นผลงานพุทธศิลป์ 3 พุทธศิลป์แรกนะครับ ที่ท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ที่ จะจัดทำและสร้างขึ้นนะครับ แต่วันนี้ผมพามาชมพระพุทธประธานยศบารมีนะครับ ก็เป็นพระ ที่ทำออกมานะครับ ได้สวยงามมากนะครับ โดย แนวคิดของอาจารย์เฉลิมชัยนะครับ ที่จะสร้างพระรุ่นนี้ก็คือ อาจารย์เนี่ยอยากจะทำพระที่มีลักษณะพิเศษนะครับ แล้วก็มีรูปแบบ พุทธลักษณะของตนเองนะครับ แล้วก็โดยที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นลอกเลียนแบบยุคสมัยใดนะครับ พระพุทธประธานยศบารมีนะครับ ก็คือ ประมาณว่าก็อยากให้เป็นศิลปะที่เป็นพระเครื่องนะครับ ที่เป็นศิลปะแบบที่คิดขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ได้แบบ ทำเหมือนแบบ รุ่นทั่วไปก็คือพวกย้อนยุคหรือว่าเหรียญปั๊มอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ พระพุทธประธานยศบารมีเนี่ยก็ได้จัดทำแล้วก็เข้าพิธี ด้วยนะครับ พิธีนี้ก็เข้า ภาคเหนือนะครับ ทุกจังหวัดก็มีการทำพิธีนะครับ จำนวนที่ทำมาเนี่ยก็จะมีเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อเงินเนี่ยก็จะมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนนวโลหะเนี่ยก็ มีแค่พิมพ์ใหญ่นะครับ จำนวนที่ทำออกมาในส่วนของเนื้อนวโลหะเนี่ยก็ 20,000 องค์นะครับ ก็วันนี้จะพามาชม พระพุทธประธานยศบารมีนะครับ เนื้อนว โลหะนะครับ ก็ผลงานอาจารย์นะครับก็คือ นี่นะครับ ก็จะมีกล่อง สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีหมายเลขกำกับนะครับ ก็จะตรงกับองค์พระนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็ จะบอกถึงว่าวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับ อันนี้ก็สร้างโดยตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ พุทธศักราช 2552 นะครับ ก็ ตอนนี้พระก็มีอายุค่อนข้างก็10 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ออกแบบควบคุมการจัดสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปแบบ ที่อาจารย์ได้วาดขึ้นนะครับ เปิดเข้ามาด้านในนี่ก็จะเจอกล่องกำมะหยี่นะครับ ก็ จะมีการพิมพ์ลายบนกล่องเหมือนกันนะครับกับด้านหน้า นะครับ แล้วก็จะมีใบเซอร์นะครับ อันนี้จะเป็นใบเซอร์ประจำองค์พระนะครับ ก็คือ เพื่อที่เป็นการยืนยันนะครับว่าเป็นผลงานของท่านอาจารย์จริงๆ ก็คือจะมีลายเซ็นท่านอาจารย์กำกับอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีเขียนรับรองผลงาน ของ อาจารย์นะครับ ว่าได้ออกแบบและควบคุมการจัดสร้างให้กับตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับว่า พระเนี่ยมีขนาด กว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์นี่ เนื้อนวโลหะก็คือแจกให้ราชการตำรวจในสังกัดนะครับ แล้วก็จะมีหมายเลขนะครับ ก็มีนี่นะครับ กล่องนอกนะครับ กล่องกำมะหยี่ แล้วก็ใบเซอร์กำกับพระนะครับ ส่วนองค์พระเป็นยังไงนี่ก็เดี๋ยวดู อันนี้เป็นพระเรียกว่าได้เป็นองค์แรกเลยนะครับ ที่ผมเริ่มเก็บผลงานท่านอาจารย์นะครับ ก็ถ้าเจอมีโอกาสเจอท่านอาจารย์ก็อาจารย์ก็จะเซ็น ภายในกล่องให้อีกนะครับ แล้วก็ ในกล่องก็ยังจะมีเขียนนะครับว่าออกแบบและ ควบคุมการ จัดสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับ มาดูตัวพระนะครับ หมายเลข 2,000 เนี่ย ก้นพระก็จะเรียกว่าเป็นเหมือน แต่ละหมายเลขก้นก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับเสียงกริ่งของพระนะครับ นี่มาฟังเสียงนะครับ ได้ยินไหมครับเสียงกริ่ง อันนี้ก็ค่อนข้างดังนะครับ แล้วก็ ที่เล่นกันก็จะมีเรื่องของกิ่งรางนะครับ กิ่งรางนี่ก็จะมีเสียงที่กังวานกว่านี้นะครับ แต่นี้ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่ดังเลยนะครับ นี่นะครับให้ดูก้นพระนะครับ เห็นไหมครับ ทางก้นพระก็จะมีหมายเลขนะครับ แล้วก็เป็นตานะครับ ชื่อพระพุทธประธานยศบารมีนะครับ แล้วก็มีตาโล่ตำรวจนะครับ ก็ก้นนี้จะมีการขัดวนๆเหมือนเป็นก้นหอยนะครับ แล้วก็มีการประสานก้นพระ บรรจุกิ่ง เดี๋ยวผมจะเทียบกับหมายเลขอื่นๆให้ดูนะครับ ว่าการประสาน ก้นพระเนี่ยก็จะมีผลกับเสียงของกริ่งพระนะครับ เนี่ยครับ ผลงานท่านอาจารย์ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ทั้งสถาปัตยกรรม ประติมากรรม แล้วก็ ภาพวาดจิตรกรรมนะครับ และนี้ก็เป็นพระ เรียกว่าเป็นพระเครื่องที่อาจารย์ทำเพื่อที่จะ เป็นแบบยุคสมัยใหม่นะครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ จะสังเกตว่าพระออกมาสมัยใหม่ก็ ถ้าทำใหม่ออกแบบดีไซน์ใหม่ๆ ก็จะมีลักษณะ คล้ายๆอย่างนี้นะครับ เหมือนเป็นสไตล์ของอาจารย์ไปเลยนะครับ ที่หลังๆผู้จัดทำพระก็ มีการนำแนวทางไป ทำพระเครื่องนะครับ ในเรื่องของลายต่างๆ นี่นะครับ เห็นไหมครับ กลีบดอกบัวนี้ก็คือเป็นกลีบโค้งเลยนะครับ งานละเอียดมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆส่องให้ดูนะครับ ซึ่งเริ่มแรกที่ผมได้พระองค์นี้มาก็รู้สึกชอบเลยนะครับ เพราะว่า ทำออกมานี่ ได้ละเอียดแล้วก็สวยคมมากเลยนะครับ นะครับ สวยคมทุกจุด เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ก็จะเห็นว่า ผิวของพระเนี่ยก็คือ อันนี้ด้านหลังจะออก เกล็ดทองนิดๆนะครับ อาจจะมีเนื้อของ ทองคำผสมอยู่ก็ค่อนข้างเยอะเลยมาออกทางด้านหลังนะครับ บางองค์ นี่ขึ้นแบบเป็นเกล็ดทองขึ้นมาก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ ดูจากกล้องสวยงามละเอียดขนาดนี้นะครับ ถ้าได้เห็นองค์พระจริงนี่จะแบบ สุดยอดมากนะครับ อาจารย์ที่ จัดทำ พุทธศิลป์ออกมานะครับ ก็ ความพิเศษของเนื้อนวโลหะนะครับ ก็คือจะทำให้ พระแต่ละองค์นะครับ จะมีลักษณะและเนื้อหาที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะออกกับดำ แล้วก็จะแซมด้วยสี น้ำตาลทองนิดๆนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะ ออกสีเหลือบทองขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกเลยนะครับ ที่ผมได้เช่ามานะครับ ฟังเสียงกริ่ง คราวนี้มาดูอีกองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เสียงอันนี้จะไม่ค่อย กังวานเท่าไหร่นะครับ ดูที่ก้น ก้นก็ทำลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือ แต่การประสานก้นนี้ก็ จะละเอียดกว่า นะครับ ก็จะมีหมายเลขกำกับ อันนี้เป็นอีกผิวหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก็น่าจะทำปฏิกิริยากับอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ ผิวก็เลย จะออกเป็น ไขขึ้นมาแล้วนะครับ องค์นี้ อันนี้ครับ ดูรวมๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าดูจากแสงจริง ก็จะออกอมม่วงนิดๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าดูโดยรวมก็จะ เห็น เทียบกันดูนะครับ เนื้อสององค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ ครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับที่ให้ดูอันนี้จะออก อาจจะบอกว่า แกะทอง นิดๆก็ได้นะครับ เพราะว่าสีของพระนี่ก็จะสังเกตได้เห็นเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นอีกเสียงลักษณะหนึ่งนะครับ เสียงกริ่งก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้จะเห็นชัดเลยครับว่า สีก็จะออกเหลืองทองนวลขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเป็นกิ่งรางนี่ราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ ที่เล่นหากัน นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับ จะเห็นความแตกต่างเห็นไหมครับ ของสีขององค์พระนะครับ แล้วก็ พิมพ์พระก็น่าจะ ลักษณะน่าจะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ ก็อาจจะเป็นที่บล็อกที่ เมื่อมีการ ทำพระเยอะๆบล็อกก็อาจจะขยายตัวนะครับ ก็จะทำให้ เป็นหน้าพระที่อาจจะเรียกว่าพระหน้าพระหน้านางนะครับ หน้านางก็จะเล็กเรียวเล็กกว่า หน้าพระก็จะดูใหญ่กว่านะครับ เป็นไงครับ สวยงามไหมครับ องค์จริงสวยมากจริงนะครับ เดี๋ยวจะส่องเนื้อพระ องค์นี้ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ บางองค์ก็จะมีลักษณะผิวที่เป็น แก่เงินนะครับ ก็อาจจะมีมวลสารของเงินเยอะ ก็จะออกเป็นประกายเงินทั่วองค์พระ อันนั้นก็ สวยเหมือนกันนะครับ ก็นี้นานๆผมก็เอาออกมาดูก็เลย เอามาให้ชมกันนะครับ ถึงความงามของ พุทธศิลป์ที่อาจารย์เฉลิมชัยได้ออกแบบนะครับ ก็วัดร่องขุ่นนี่ สวยขนาดไหนนี่พระเครื่องออกมาก็ จะเป็นสไตล์เดียวกันกับ วัดร่องขุ่นนะครับ เรื่องของลายไทยที่เอามาใช้นะครับ เป็นศิลปะร่วมสมัย เนี่ยครับคมมากเลยนะครับ ต้องเก็บดีๆนะครับ ตกทีหนึ่งนี่ ถ้าเปะ ราคานี้เปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่า อยู่ตรงนี้แหละครับ เนี่ยแหละครับ ความงาม ของพระพุทธประธานยศบารมี อันนี้คือตัวของก้นนะครับ ก็จะเป็น อันนี้จะไม่มี การขัดนะครับ มีปลอมนะครับ พระอันนี้แต่จะเป็นที่เคยเห็นก็คือปลอมเนื้อเงินนะครับ เห็นไหมครับ เสียง องค์ที่เสียงเล็กๆก็ ถ้าจะบอกเป็น ถ้าเทียบกันกับองค์ธรรมดานี่ก็ถือว่าไพเราะนะครับ แต่จะมีองค์ที่เป็นกิ่งลางอีกองค์หนึ่งนะครับ ก็คือ เสียงจะ ดังกว่านี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าถ้า มีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอามาให้ชมนะครับ แล้วก็ มาให้ฟังเสียงกิ่งกันนะครับ ว่าแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน นะครับ อันนี้ผิวมันมากเลยนะครับ สวยงาม องค์นี้นี่ ที่ได้มาใหม่ๆ ผิวก็ไม่ได้ออกอย่างนี้นะครับ แต่นี้พออาจจะเก็บไปแล้ว นานๆเข้าก็เลย มีคราบไข่ขึ้นมา บางองค์ก็จะเป็นสนิมเขียวขึ้นทั่วองค์นะครับ ก็ สวยไปอีกแบบนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ 20,000 องค์นี่แต่ละองค์ก็จะมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้ดูตัวผิวพระที่ขึ้น ไข่นะครับ ก็มวลสารอันนี้น่าจะมี ความเป็นเหล็กหรืออะไรเยอะนะครับ จึงทำให้เกิดสนิม ครับ ต้องคมนะครับ งานอาจารย์นี่เอกลักษณ์คือตรงนี้เลยนะครับ จะมีความอ่อนช้อย แล้วก็เส้นนี่จะคมทุกจุดนะครับ งานละเอียดมากนะครับ ด้านหลังก็ละเอียดครับ เห็นไหมครับ จะต้องคมชัดแบบนี้ครับ ชัดเจน เรียกได้ว่าเป็นเฉลิมชัยสไตล์เลยนะครับ แบบนี้ ซึ่งงานพุทธศิลป์สมัยใหม่ก็ จะเห็นเป็น เริ่มจะเป็นแนวนี้กันหมดแล้วนะครับ ลายไทยประยุกต์ที่ใส่เข้าไปใน พุทธศิลป์นะครับ โอเคครับ ก็ วันนี้นะครับ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็เลย เอาผลงานท่านอาจารย์มาให้ชมนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ย ผมอาจจะเอา สามพุทธศิลป์อันแรกนะครับ ที่อาจารย์ ตั้งใจที่จะจัดสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็นสไตล์ที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็ ถือว่าเป็นการเปลี่ยน พุทธศิลป์ รูปแบบของพุทธศิลป์ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังๆก็จะได้รับความนิยม ในเรื่องของ ลวดลายและความสวยงามนะครับ ที่จะ เป็นการออกแบบ พระเครื่องหรือพุทธศิลป์สมัยใหม่นะครับ ครับ ก็ถ้าท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ